ใจบนไหนอะพจูเตไหบ่บ่เอ๋ยวางนี่ได้ใช่บ่ใช่เลยนี้ดีกว่าเนาะานพิจูดล้วเ็ดหวานมันะใช่ปลาเดกเนาะเ็ดหวานมัน่ใช่ปลาแดกได้ได้ตันโมเมนต์าม่งงมือนี้ชิจูด่อน่อยใครได้ไปจูด m o n แลมแลงนี่ เราเห็ดเนเก้งจนงามเนมุมงานะมเนาะอันนี้นะ้องคนเห็ดเนานะพ่แพ่เป็นบล่บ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 ่ปานนี่เป็นกันเนาะบปป่ปาน,ไนอไป <c oughs> ีนี่ยมานี่ยงสูงชั้นครุเดอยู่ย<อ>ังบรณมีขีดินอาล้มอาลาอ่คสตรกันอีอบก็ล่ะบ่ได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับเอาไปนอนเลยเดีย๋ดวยวโอ้ยโดยโดยเปิดภาพขึ้นก็นได้มาฮาไอเทิร์ดกับพอลูกแพทย์ไอเด็กพอลูกแพทย์ก็ได้สบ,บายดีสบ,บายดีพี่น้องเนะา,าะเดี๋ยวมาให้ก้าวพี่น้องขนะึ้นไปเอาบาบอสกินนี่พี่นอนเลยเนาะโทรลงมาให้โทรให้พ่อแพทย์ไปดับดับรถไนก์เงินปลาเต๋พี่น้องเลยเนาะไอเทิร์ด เอาล่อนี่ยู้น้ามาเธอละลายคุยปานนี่เธอจะยู้ได้สบายดีป๊อปสบายดีโดยโดยทักทาย่างงี้เราสุกออกมาหน่ะป๊อปป๊อปเฮ้ยเราสุกหน้ามา้เธอป๊อปเจาก็ะชุบซอยแล้วอยกว่าล้มเหาหน่ะวันนี้ปุยแบบไงอีกนึงอาสบายดีเดธอสบายดีสบายดีใช่ที่เราปั้นแบบนี้นะเก่งแไงเธดเราหยิบยาแล้วนะเอาไหมเอาบ่าน้ำนะ

เทไ diyorsun? จูดเทไรจูดวาเทินเล้งรงเมลงนี่เราเห็ดตป็นเกี้ยงจนงามจนมุมงามเนาะอันนี้น้องคนเห็ดเนาะพแพทย์เป็นกผอู้กแพทย์บ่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 ปานนี่เป็นกันเนาะโมปานไอ้เท่ไปที่นี่เคยมานี่นีงสูงชันครุเดีออยู่ยังบราณมีขีดินชับอาหารกินแล้ววันนี้ต่อเหนื่อมานเลรา่องมีสูตเดน บวชไอฮอตมาเอิญแล้วมาเลงนี่แล้วค่อยว่าเล้งในผลไม้นะจูดวะแม่นวอยเทิดป้าพอแพทจักมือไอเทิดเทดเตาแล้วมาพาไอเทิดไปเยี่ยมชาวไบไปไปกันไปเลยเถิดเนาะหาไอเถิดก่อนได้ไปบอยเทิดคอยเชียวรถค่อยมาแล้วไอเทิดปั่นเตาแล้วก่อนอพอแพทไปน้ำบอยไป เฮือนมีเงินตรไหล่ะซื้อของไปพาชาวบ้านนะมีเลยอ๋อเขาจะฮัทเป็นเยี่ยมแล้วเรื่องไหนเสร็จเเยี่ยมในชื่อนี่บเยี่ยม่แล้ว,ลวจามันใค่อยมีอยู่เนาะพรมกันบุรุษา,าทางิครับก็ได้มาคามจะชง,งเขาเนี้จะอันนั้นเราเนี้ยวาจะเอามาตะเฮือนไอมืนเขานียวเขาเามาจะเฮือนเรามาคามละเขาพร้อเงินกันทำเปี่ยนเนาะ มะขามนี่เด้มะขามหวานชายโค้แล้วมากินกับเขานะไ่ายงตอนเราเจ้าก็ไปเยี่ยมด้วยความมาร์คอมเพนด์อยู่ใช่ไมเจ้าขันว่าผมมีส่งเจามาให้ฮะจะเอาทานอยากมะขามบอกใช่งบได้ชื่อแล้วใช่ไหมเนาะอเป็นบักนาวันนี่เด้ให้มันขึ้นมาให้โอ้หมอน้อยนี่ทานน้อยเป็นทหารบอก บมแม่ไอ้น้อยเด้คนน้อยคนกบอันยูบุนลายนะเนาะหานขี้ม้าทหารก็ได้เ้มแม่นนยน้อยอัะชาวเล่นะน้อยในบ้านหีน้อยไอ้น้อยเทิดคนละน้อยลายน้อยเด้่านน้อยอ่าผาน้ถามบ้านทหารบุกบ้านเทินเหใช่สุดทหารเอนาะเอาแล้วทหารวุกมาแล้วไปเทิดนี้แล้วาเทิรนเบื่ออานิว เนี่ยเราบอกเหนียวบ่เหนียวก็นี่ข่อยว่ามันจึงควันบุพิวแม่ข่อยเ็ดข้าเห็นกระเพาะตะเก่าน่ะอันนี้เรามันจะโยดลงเนาะหน่อยเหนียวอะไรกันไรไปแล้วน้ำลูบรูบรูบขืนคว่ำนราได้เยี่ยมมากเลยเห็นด้วยเถอะแล้วข่อยาวเคยเหดบบาเพื่อนความมีเคราะห์ข่อยซื้อการเฮาเห็ดแด่เอาแล้วไรครับมันชีนใหญ่ลงมันอ๋อยันมันโยดนะเอ้มันไหลลงไหลลงดิ แผ่นแข็งน <a> mm hmm. ี่การเห็ดเต่าอบนี่มันโบราณเรื่องง่ายเนาะเรื่องง่ายง่ายคือปอกกล้วยเขาปากโอ้ยนี่คือการปอกกล้วยประเทศตัวกล้วยนี้มักล้วยดิบประเทศอะไรมาเป็นง่ายปอกผัดทอดหัวปอกซ้ำอันนะมันโมเสบน้อยทอดเ็ออไปพอลูกแผลดายกันหม้อทอดนะปอกยุบแบบน่ะเพื่อค่ำนี่ใครว่าเรียบร้อยอันนี้นะอันนี้ฮะน้อยทอดกินข้าวกินน้ำหรือว่าทำอะไรกินเลยเน้ อันนี้เนะี่ยพวกควขึ้นไปนรับเจ้านะี่ยเราหาสิพ้นขดินเลยครับุมาวันนี้หอบแล้วหอบเพื่อ <c oughs> ทำพวกก่อโลนเนะาะทำพวกวพวก่อโคนวแหงค่เดียวกันนะยยานแต่มันบ่ใหม่พอเราแพ้ไม่ทิบาย่าน<อ>จะตือแล้วประจุนนะตะตีไรวขยันแต่มันหยดยั <c oughs> นแต่มันดุก็ออกไปตัวพอเราแพ้นะมนโอ้ยดุไปเี่ยอุจะมาโมยดุมั่นใจแล้วบว่าบ่ยดุ เนว้าาคนเซียนเต่านี่มันหูจักบดรถได้อูจะคอยหลบบได้เซียนเต่ายักดีมันบัจักขี่มาเท่เน้นี่กาไปยมนดิอ่กาไปตะ้ดือกูจคอยหัวจักอยู่รกว่ามัวจานไดผมเออผมเนาะคอยักนี่หจักก็แนั่นะัูจักกเจ้ากะดาโอ้ยบได้กินแต่โดนแล้วเนาะอ่า เห็นได้บ่แพดแม่ลิ้นแล้วก็เบิ่งคลิปมาเทิดอยู่บ่คู่มือนี่เอ่อแล้วทักเราไ่สนใจดอกบ่ว่าดอกอย่าเว้านะนะอย่างเงี้ยนนั้นได้ฮะบ่ได้ทติดต่อกับเราหลายมื้อแล้วหลายมื้ออ๋อเพราะว่าทีเก้าเห็นแล้วเราที่เก้ามาถ่ายเทิดเห็นแล้วคอมเมนต์นะวันนี้บ่เปิดลงช่องคลิป3คลิปเหมนคลิปเทขาบาะว่าบ่ค่อยกับบุคคลขึ้กันนะช่วงนี้เรามีอยากบอเดี๋ยวจะได่แม่น ข้าการเ็ดเต่าข่อยชอบการเ็ดเต่ามาเ็ดล่ะมันนอนยาถ้านอนนมามียเนาะมันเ็ดเต่าแล้วมันเทิดหนาแรงนี่โตเปะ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 เจ้าออกมาได้ใส่น้ำนี่เพื่อนย่าเงาแล้วยื่นเส้นรอบมาฟอมพ่ายามได้แล้วนะฟอมขุดสร่างเงาขุดเพื่อนสร่าง นี่ยอดคนเนาะเฮาเราแค่ยอดมนุษย์บ่ท่นคนบ่จักงอย่างในบวกุ้มตัวเองบ่จักงคนพิธีเฮ็ดมา้เสร็แถวนี้เราสิได้อในั่นไี้เป็ดปั่นกันกับผู้เจ้าเพิ่นก็สิได้รายล้านเตอร์ยุค่อยว่าเนโอ้ชอบได้ซีซีพ์เราะอะไรเราขายนะแล้วกันชอบใหญ่ชอบปูนน่ะแล้วปูนแล้วไอ้เธอวะนะอ๋อหมดผูกใหม่เนาะหลายเลย กินข้าวกินน้ำนี่ไอเฮ็ดหากินเองบ่าลื้อเจ้าของอันสวนเพิ่นอันนั้นให้หากินเอง,าองอนนห,หากินเองก่ม,มีเวลาหากินแล้วตั้งน้ำไปทอกใายเถิดพ่อแพร์แล้วคนละฮะอ,อ่าเป็นแน่น่าทำเชลจำเชลห่อกลงเลยหอกเลย,ลเลยบ่นี่ค้าวหรี่พ่อแพร์ไอนี่คนเซียนเต่า

หาแมน่นพอาพอลูกแฟรเันิจับต้ใบเป๊ซอยเทิรสัยานมือเพื่อนอนอันี้นะอันนี้มันบอเพื่อนกับซอยอย่กเนาอพอรูแม่ซอยต้มกันไฮะพอ่อเทิมาไห้ได้พี่น้องเลยเสียใจได้พอรู้แฟร์เไป mưa ào ăn sắp vẫn chưa nè đài nè nè không phải là ốt nè vẫn mà nè mưa nè còn chỉ vật dạ đúng anh thơ đúng không anh thơ đúng không anh không anh thơ đúng không anh thơ đúng không น้ำเกลียวใครชื่อว่าผ่าเราผึ่ยังอยู่เหรกับน้ำก้อนละลายได้น้ำก้อนเนาะทำเสรกินแล้วทำน้ำจะก่อนน้อยเพิ่มขวนเขาซอยได้ทำนี้กันให้ซอยอันปั้นให้ปั้นหมดได้เนาะพ่อหลวงแม่มือเาสิเพื่อนเอามาเรากันอันนั้นไหนยังใครกูมีหมูป่าถูเอาด้วยน้ำได้น้อยเถอะเนาะ mùa năm ừ, nay thì lắm. Lắm. hả? cô đi hết mua hết khả năng những thứ bao năm nó mùa nó kiếm sầu đấy thôi đấy cô đi lại nó bùa nha thế đấy học sầu Hết thế là mua ăn rồi <laughs> một đây đấy bay hết nhàn nhàn nhà đó เออแม่นความไหมเธอนันนี่เปลืองน้ำถ้าได้หาลาวันแล้วเปลืองลีเนาะเปลืองมันดินแห้งเนาะเธอเนาะการเต่อทานขันยามผลหนี่งบวเปลืองเพราะเขาแม่นตามไปเทิดคนเด๋ยไอ้เทิดบ้าพูดจักหน้ามันเปื่อยนลูได้ดินนี้ธรรมดาได้ไหมเธอเด้ยเหมืนดินดานเนาะเปลืองแล้วได้ดินใหนกันได ดบดเอเสรปิรถ้าว่าดินดีคักนะเม่นดินโพนนี่แหละโพนใครวาดีคักชุดแม่บอเขาดูไรเริ่มแดดและวน่อยโมเดนะตัวจ่าตัวจ่าทำจมคุ๊มเด็ด ออยอากวาหเอาเบ็ดบองกันดินที่ดอนนะเวาดเอาให้เบ็ดเพื่อเท็ดตาอบเบื่อดีเป็นผ่านเหรอไม่เป็นง่ายแต่ว่าเท็ดใช่แล้วเนี่ยจูดได้จะเคื้อไอ้เธิดตลอดปีน้อยเธอเนาะอะอ่ะเป็นปีพวก ขุดแล้วามนี่เชินไทยอมเสียมชื่อบ่อยเถิดบาววัดคุดเอาตัวนี้บ่าววัดขึ้นนอนะดิขนเอาไม้นะบ่อเพืนี่เจาเมื่อเห็นนะฮะยาดีบมกินต้มกินนองเล้าดีนั้งหรอเจบด่างเบเอวเออเจ้าเถ่าานั่นหรอวรุ่นยองเล่ากินแลผู้เถ่าด้ผู้เถ่ากิน ต้องนตาลเนวะน้อยท่าจะได้ว่าน้อยท่านใช่เลยรับสีนะก็อใช่ลยสีแดงได้กว่าสีแดงาบ่ือนัำชจัคเลเอาไปยูฮัทอเห็นในเอังคลิปเด้มาบ่ไบน แหลวพ่แล้วเนาะม่ยา่แหลวกนี่เนาะ90ปันหล่อทังนี้ต้องเอาทังนี้ก่อนโอเคทำงี้ี่ะมาไว้โค้นไม่ล่างทานไม่ล่างทักเต้แเ่นบวแม่นน้าเีเิดแ้วนีบดธอเดยฮะน้าจีบิไพอดีแลจะหน่อยกันเดี๋ธอเล่ากัเมือเอา ม่อีกรอนี่น้อยเพิ่เนาะมือเองกันกเราได้มเอาไเลยอัดฉาบเอัดชาบชาแล้วเจียวม,มาจะได้ยิ่งอเนาะยู่รอาบอาเากในเบิ้งวิธีเราเมื่อเอาน้ำวางไว้พอ,อเลพเลยนี่เดี๋รอก่นออโรีพอรูแพน เกิดเรานั่นแหละถาไอ้พแล้วสู่กับชีวิตถ้ากินกับปลากับป้องว่าเถิดข้าอากอนีนเนาะขักรล่กเมื่อย่บ่เด็นยอมหาวเาไอเถ็ดว้เด้อโู้ตาฮ้ยน้ำนะโอ้แต่งนาาพันเลยทำวานร้องง่า่บ่ แ้าน้ำเป็นปีล,ละไอเทนแ้เตาหมดแล้วฮะแล้วลเตาเป็นไรวะแล้วตาเจะอานะยัดทิศแล้วอเป็นปอาน้ำนนนเลยหอมือเหื่อยโอยตืนนอนขับไ,ได้ฮะตื่นมาแค่ต่อยมือนอนนอนอยู่เพื่อนอยู่บ่นอนน่ะ,อะเออทนะโ,โ,โย,ยโนมเมียบ่อยคันเมียโยเมียใหเนาะเมียเหม็น แจ้งเลยไต่ต <laughs> ไ, <laughs> ไม่มาเลยแจ้งเราไปต่อตคำมาเลยเมื่อนอนเถอดวะห <laughs> มูอับยามนหนามนี่เถิดวะ <laughs> โหดอีเนาะโหดแดเถิดต้นนี้นี่มว่าต้นนี้นี่ต้นตเตอร์อะไรอยู่ันต้นเนี้เยพันนี่น,นี่นอพนัน ไปทางด้ายทอดบ้านเลยไปทอดท่ทอกใช้ดินหมดแล้วปิดน้ำล่างมือเลยมาพ่อแม่ปึกษากันนะเฮานะเงไนก็จปึกษาเลยปึกษาเงหทางกล้องทางกล้องนั่งกลางในเฮานะปึกษากันหวานอยู่บ่มานั่งลงจตาี่ ทำวะโอทำมาื่อไ o นอันสิไปเยี่ยมชาวบ้านนะนัดบอเทอดบอ,อ,อนัดบอเทอดเบางาอากอนเราบริจาคอันนี้เาราออกมาบริจาคในมือนั้น,นกัให้ใครจมันดีแล้วดีอ <laughs> อกมาขอ,ขอ,นะอันนี้ก็ชิวเลเป็นลุกเราได้บอเทิร์นออกไปเ หยดหายเดีเยวอ,ออกได้แ mm hmm. ม่หมื่นแนวเงินกับเบิรไปผ่าแล้วเนาะแม่ขึ้นอยู่กับลุงเงาไปนี่เรือว่าหาเราไปเยี่ยมเอาเนาะแม่ช่วยคล้องกระถักไปต้อนพอหายขีนฮอตจังเลยนก<ด>ัน<ด>หน่อยขีดฮอตน,นะายเถิดโดดหอมแก้มรถไปแน่แนะหอมแล้วเถิดน่ารักไปหิวน้าในชากมากกวาพอได้อยู่นะฮะผิดสมัยสมัย กีนกี่วันไเิเด้วันต้องหวานจีในมันขับได้ไงมันคไม่เห็นวะไม่ขอยจีเท่หนึ่งเลยนะจะจีเท่หนึ่งละวางภายใหม่ปลาแถวนี้เด้เป็นโทษด้ปลาในใช่ชีใหม่เป็นคือไทยไปละทางหลังไงจ้าเองนะขึ้นมากแล้วเนาะแอบนะจีไนมัค่าเรวับขึ้นให้ บ้างบอกมาติ่มบอกเถอะบ้างไม่ใช่บอกไปตัวทีบอกไปตัวทีบแล้วบอกว่ามีบ้างมีเด็กนะแนวมีบ้างแท้มีตปเขียนน้อยได้แล้วอยู่หวยนี่แตะกระโคบแตะกระโบเราใส่เกือบตุบลงมาฮะแล้วเราใส่เกือบดำๆนะใส่เกือบโบเกือบตุบลงไปมันเต้นเขาจนครึ่ง วยางผ่านได้ยังไงฉันจู๋ยางผ่านยังได้บไหมทำทำไปเถิดกุ๊ะจนเครื่องน้ำเต้นเข่าเนี่ยไปขึ้นไปเอาน้ำนะเธอดชิ้ยวกซอยนี่เนาะเอาน้ำยวกบ่น้ำหนองบีดได้เดนน้ำหนองบ่เธอจะเอานะน้ำนะอ่ะดูวยยาเมันบล็อกบ่เออเออเออเราพุ่งน้ำมันออกหลายเดี๋ยวนี้ อ่าอ,อดีแล้วสา <ใน S 1> มีอาวังเอาไกล้ะจะคุดเราได้ผลเฉยเนาะในน้ำแล้ววะ <laughs> เปิดพอหรือแผดได้บ้างว่าภาะสาทให้น่นกว่าคอยก็ได้เอ้อหธรรมดานะแต่เราจูดมันโบดุโบแตกนีป้ารัรับาบอะ

น but, ี่ละพี่น้องไอเทิรดรักก็มีม <superv ising refugees> ุกหยอกอยู่ในได้ยังอันนั้นฮะร้วยเทิรดของดีมันมีหน่อยบ้างอ๋อไอเทิดจะกินม่องม่วงพี่น้องไอซี่ได้เจ้คลิปซัมนี้เด้อคลิปนี้ก็ได้แตเริ่มไม่